กลับมาอีกคลิปแล้วสำหรับรีวิวกันพลา รอบนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเรารู้กันอยู่แล้วจากหน้าปกคลิปนะครับ ว่า กันดั้มที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือนี่เลย เจ้า Gundam Kyrios นะครับจาก Double O Gundam ตัวนี้เป็น no grade หนึ่งต่อร้อยนะ ครับกล่องก็แบบนี้ โอเค ตามนี้ อ่ะ มาดูข้างในกัน เปิดออกมาโห runner เต็มกล่องเลยนะ ชิ้นแรกก็จะเป็น multicolor แดง ขาว เหลือง ใส แล้วก็มี effect part Beam Saber ให้ สังเกตว่า สีเหลืองของตัว non grade อ่ะ มันจะต่างกับสีเหลืองของ Master Grade นะ มันจะมันจะออกเหลืองกว่า ส่วน Master Grade มันจะเหมือนมันจะอมส้มนิดนึง นี่เป็นอะไรเอ่ย Go to Japan ก็น่าจะเป็นโปรโมชั่น ของเขาอะตั้งแต่ ปีไหนไม่รู้นะ เพราะว่า ไอตัวโมเดลตัวนี้มันออกมา ไม่ไม่แน่ใจน่าจะสองพันเท่าไหร่อะเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เป็น part สีส้ม อ่าแล้วก็สีขาว นี่น่าจะเป็นขานะ ก็จะเป็นสีขาวกับ สีเทาตรงนี้น่าจะเป็นปืนเพราะมีโครงในด้วย ไม่แน่ใจว่าใช่ป่ะเนี่ย มันจะเป็นโครงใน แล้วก็มีตัวเหมือนเอ่อ part ที่เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรตัว ลำเลียง จี เอ็น Particle ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นยาง จะเหมือนตัว Exia นะ ที่ที่เคยต่อไป ส่วนมือก็จะให้มา อืม จะเรียกว่าอะไรอ่ะ สองแบบ แล้วก็มีมือแบแบบเดียว เหมือนของ Exia เลย โชว์ ให้มาคู่หนึ่งก็ไม่ได้นะ สวยงาม อันนี้จะเป็นแผง พี ซี นะ Polycap แล้วก็นี่น่าจะเป็นหัวยาน สติ๊กเกอร์ นี้น่าจะเป็นหัวยานแน่ๆเลยเขียวปึ๊ดขนาดนี้ ก็ไม่เยอะมากนะ ส่วนนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจ ใบต่อ จริงด้วยน่าจะเป็นหัวยานและสีเขียว อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวต่อเสร็จแล้ว มารีวิวดูกันอีกทีนึงว่ามันจุดขยับ pose อะไรยังไง เป็นยังไงนะ โอเค ไปต่อกันเถอะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ต่อออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ละ เดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นตัวกัน โดยรวม ก็ทำได้ดีนะ ต่ออะไรกันดีวะ ขากันแล้วกัน ชิ้นส่วนไม่ค่อยเยอะแล้วก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ แต่มีเรื่องติ อยู่ใหญ่ๆอยู่เรื่องนึง เดี๋ยวจะบอก ชิ้นโพลีแคปนี้ค่อนข้างแน่นเลยนะ แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆอาจจะ ไม่อาจจะ เดี๋ยวก็หลวม อืม เออเดี๋ยวก่อน ก็ต้อง ถูกป่ะ จริงเวลาจริงจริงๆเวลามันยืนมันปีกมันต้องไปยังไง ต้องลงมาอย่างนี้ป่ะ หรือว่าก็เชิดขึ้นอย่างนี้ มันชนเข่าดิ มันชนกันเนี่ย สเกิร์ตเนี่ย เพิ่งสังเกตว่าตัวนี้ไม่มีสเกิร์ตข้างนะ อ๋อ เขามีกลไกเว้ย อ๋อไม่ได้กลไกหรอก อันนี้มันไปงัดกันเฉย <laughs> ต่อ ต่อมาก็ยังงงๆอยู่ว่ามันอะไรวะ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย มันมีติ่งตรงนี้นะ คล้ายๆเดสตินีเลย ไม่รู้มองเห็นป่ะ ตรงติ่งตรงใต้ตา อืม ก็ออกมาประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เป็นเอา เออเป็นอะไรดี เป็นโล่แล้วกัน หรือเป็นอะไรดี นี่ติดเข้าไปอย่างนี้ นี่ก็เป็นปืน ปืนนี่ก็คือ อ่ะ พูดถึงมือเลยแล้วกัน มือเนี่ยมันจะเป็น มือหนึ่งต่อร้อยทั่วไป หรือเปล่า เพราะว่าไอ้ ดับเบิลโอ ไม่ ไม่เป็น เอ้ย แต่ แต่ว่าข้อดีของมือคือมันเป็นอย่างนี้ มันจะเหมือน Master Grade ตรง ตรง ตรงเนี้ย มันจะเป็น ball joint ใช่ป่ะ พอหลังจาก ball joint เสร็จอ่ะ มันจะ มันจะมีตัว เอ่อตัวข้อต่อเนี่ย ขยับขึ้นลงได้แบบนี้ก่อนเราถึงจะเป็นมือ อ่าถ้าเป็น มือทั่วไปมันก็จะเป็นมือแบบนี้หล่อมาอย่างนี้เลยแล้วก็เป็นบอลจอยตรงปลายใช่ไหมมันจะก็ขยับขึ้นลงมากไม่ได้แต่ตัวเนี้ย พอเรางอบอลจอยเสร็จแล้วเราจะงอมืออย่างนี้ได้อีก แต่ที่น่าเสียดายคือเขาแถมมือที่มันเป็นมือแบมามาข้างเดียว เออมันออกไงวะ เออข้อเสียของไอ้มือแบบนี้คืออย่างนี้แหละเราต้องมาเอา มือออกก่อน เนี่ยต้องมาแงะมือออกนี้ ใช่ไหม ชึบ ก็วางปืนลงไป มันก็เหมือนจะมีสลักล็อกหรือเปล่านะ ไม่มี วางไปอย่างนี้ แปว ไม่มีอะไรล็อกเลยแล้วมันจะอยู่ได้ไง อะไรอย่างนี้ โอเคเนี่ยก็จะได้มือแบบนี้ อย่างที่บอกคือสมมติว่า ถ้าบอลจอยมัน มันสุดแล้วสุดแค่นี้ แต่มันยังเออเราพลิกมาอย่างเงี้ยมันยังงอได้อีกดูดิ งอได้แบบนี้เลย ข้อดีของมันก็คือการจัดท่าทางอะไรได้มากขึ้นนะ อ่ะมาดูกันว่ายังไงหัว พงกหน้าพงก เออเขาเรียกอะไรก้มหน้าเงยหน้าได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้แต่คงไม่สุดเพราะว่าคางมันจะมาติดตรง ตรงนี้ เห็นไหม ตรงช่องใส่เนี่ยตรงช่องตัวเสาอากาศของเขาเนี่ย พอเสาอากาศมันพับได้พับลงไปได้นะเหมือนเหมือนเอ็กเซีย หัวก็ประมาณนี้ ส่วนแขน แน่นอนหมุนได้รอบ รอบแหละ โอเค ไหลนะหมุนได้รอบ ตัวแขนก็ งอได้อย่างนี้ สุดแล้ว แล้วก็ตรงข้อศอกเขาจะมีตัวนี้ ไอตัวนำเขาเรียกอะไร ตัวนำพลังงาน จี เอ็น เออจำชื่อไม่ได้อะ ประมาณนี้ ส่วนมือก็เนี่ยบอกไปแล้วว่ามันหมุนอะไรยังไง ข้างนี้ก็เหมือนกัน นี่มืออย่างนี้เลย กางแขน โอ๊ย บางทีก็ต้องระวังนะ เพราะว่าชิ้นส่วนมัน จะเรียกว่าอะไรดี มัน มันจะ มันจะคอยงัดกันอะ เออ เราเล่นก็ดูดี กางได้เท่านี้ อ่ะ เนี่ย ตรงนี้มันจะติดด้านในละ ประมาณนี้สำหรับแขน ส่วนเอว กระดอกกระแดกซ้ายขวาได้ พงกหน้าพงกหลังไม่ได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ นิดเดียว นิดหน่อยนะ หมุนได้ไม่เต็ม โอเค ต่อกันที่สเกิร์ตหน้า กระดกได้เท่านี้ สุดแล้ว ตรงนี้มันเป็นบอลจอยนะ ข้างใน ก็ขยับได้ประมาณนี้ ขา ยกได้ เอ่อ โอ้ ถึงนี่เลย ถ้า ถ้า ถ้าถอดสเกิร์ตออกเอานะ ยกได้ถึงนี่เลย โอ้ สูงมากเลยนะ ถอยหลัง ได้เท่านี้ มองเห็นไหมเนี่ย ได้เท่านี้ เพราะมันติดสเกิร์ตด้านหลังนี่ สเกิร์ตด้านหลังขยับไม่ได้ หัวเข่า โอ้ พับ โอ้ พับได้เยอะเลย นี่ ก็ได้ประมาณนี้แหละ เพราะมันจะติดสเกิร์ตละ ตลกดีไหม ติดชิ้นส่วนอื่น โอเค ข้อเท้าก็ สุดๆไปเลยนี่ จะเหมือนเซต้านะ ที่มัน ทำท่าเตะอย่างนี้ได้ เตะจิ้มพุง โอเค ขาเท้าก็ ขยับซ้ายขวาแบบนี้ได้ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Kyrios นับ Kyrios อ๋อ ด้านหลัง ก็จะมีสองชิ้นนี้ กระดกกระดีเอาไว้แปลงร่างเป็นยาน จะบอก ข้อน่าหงุดหงิด ของตัวเจ้าตัวเจ้าตัวนี้หน่อย Kyrios ตัวนี้ คือ มันก็จริงแหละว่าตัวนี้มันไม่ใช่ Master Grade นะ เพราะชิ้นเอ่อชิ้นส่วนบางชิ้นเขาก็เลยไม่ได้แยกสีมาให้ แต่ ตรงบางจุดอะ อย่างเช่นตรงเนี้ย มันเป็นจริงๆมันเป็น part สีขาวล้วนหมดเลยนะ เออผมก็เลยต้องเอาสีสีเทาเนี่ยไอ้กันไอ้กันดั้ม marker มาแต้มเอา ซึ่ง แต้มมันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอก คือจริงๆชิ้นส่วนแค่เนี้ย เล็กๆแค่เนี้ยเขาน่าจะแถมเขาน่าจะแบบติดสติกเกอร์มาให้นะ ไม่ใช่ติดสติกเกอร์ แถมสติกเกอร์มาให้เอาไว้แปะอย่างเงี้ย อย่างเช่นตรงเนี้ยสีที่เป็นสีเทาเนี่ย ก็ไปเอาเอา marker มาแปะ ซึ่งมันมีจุดอื่นด้วยนะ แต่ตรงเนี้ยเริ่มขี้เกียจแล้วเลยไม่ทาละเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ดูดิ นี่ก็คือใช้กันดั้ม marker นะ ซึ่ง ก็ไม่เรียบเลยดูดิ จริงๆเนี่ยแค่เนี้ยก็จะให้สติกเกอร์มาแปะ เนี่ย พูดแล้วก็หงุดหงิด หงุดหงิดตัวเองด้วยแหละที่แบบ <laughs> ทาอะไรวะ ทาได้เน่าหนอนมากเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวกันดั้ม อันนี้โล่ โล่เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชัน ตรงที่เป็น อะไรอะเป็นครีมเหรอ อย่างเงี้ย เออ แล้วก็ยืดได้ มาแบบติดกับแขน เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรอะ หนีบเก็บใบไม้ หล่นพื้น <laughs> เออ มันก็เหมือนอยู่นะ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนอาวุธก็คือก็มีแค่ปืนตัวนี้แหละที่เขาแถมมาให้ เออ ส่วนชิ้นส่วนอื่นก็จะมีแค่ มือที่เป็น มือแบแบบนี้ เออ อีกอย่างหนึ่งตัวคิริออสเนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็นยานได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันแปลงไง นะ มันจะวุ่นวายเหมือนกับเซต้าตัวที่แล้วหรือเปล่า โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกัน เริ่มแรกมาก็เสียวเลยเนี่ย ต้องมาดึงสองหัวนี้ออก เอ๊ะตลกดีอะ พอ ตัวปืนเราถอดแค่ ตรงนี้ได้ โอเค อืม ผมว่าผมใส่ ปีกผิดฝั่งนะ ไม่เป็นไร นี้ไปก่อน ปีกที่เข่าน่าจะใส่ เอ้ย แต่มันอย่างนี้ก็เท่ดีนะ เขาจะแถมตัวไอ้นี่มาด้วย จับปืน ว่าแต่มันจับยังไงวะ ลุยกันไปก่อนนะครับ ปีกมันไม่ถูกอะปีกมันต้อง ไปข้างหลัง แต่จริงๆแบบนี้มันก็เท่นะ เอ๊ะ ไอ้นี่มันใส่ตรงไหน แขนด้านในเหรอ อ๋อ โอเค นี่ก็คือเสร็จแล้ว เอาจริงนะ ก็ยังมันต้องนั่งดูคู่มือ ก็ยังต้องมานั่งดูคู่มือ พูดอะไรวะเนี่ย ตรงนี้เอาไว้ติดกับตัว Action Base โอ้โห ต้องแหงงี้เลยเหรอ อืม เรียบร้อย ร่างยาน เอ่อ ชิ้นส่วน จะเรียกว่าอะไรดี ก็กระดอกกระแดก พอสมควร แต่ไม่หลุดง่ายเหมือนกับ เอ่อ เอ่อ Master Grade Zeta อืม แต่เพียงแต่ว่ามันกระดอกกระแดกอะ จะเรียกจะอธิบายอย่างกระดอกกระแดก มัน มันหลวมๆแล้วกัน เออ มันแบบเขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีเดือยล็อกอะไรเงี้ย ให้มันอยู่ทรงแบบเนี้ย คือถ้าเราไม่ไป จริงๆถ้าไม่ไปขยับเล่นมันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่นะ อันนี้คือด้าน ด้าน ด้าน ด้านหลังปกติ พอมาเป็นด้านฝั่งนี้ เออ ก็ดูตลกดีนะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน อ้อ อาวุธอีกอย่างนึงลืมบอก ข้างหลังตรงตูดนี้มันมี beam saber มาให้ สองเล่มนะ ไม่รู้มองเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ ก็คือเอาไปเสียบกับไอตัว Effect Part อะ เออ ตอนเป็นยานก็จะมีอาวุธที่เป็นปืนตรงนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว Gundam Kyrios อืม ปีกผมคงไม่ ไม่ไปแก้มันอะ ผมว่า เออ มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ Swipe Wing แบบนี้มันก็เท่ดี ถึงแม้มันจะไม่เหมือนตัวจริงก็ ซึ่งมันก็ไม่เหมือนอยู่แล้วล่ะ <laughs> เพราะสีมันก็ไม่ใช่ละ ที่ ที่แกะออกมาจากกล่อง ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราเอาไปใส่ Action Base แล้วโพสเท่ๆดูว่าจะเป็นยังไง เนาะ โอเค ไปดูกันเลย